อ่ะวันนี้คุณครูนัดเด็กๆ ใช่ไหมคะว่าเราจะทำกิจกรรมที่สองเมฆหมอกใช่หรือไม่ คุณครูให้เด็กๆเตรียมอุปกรณ์มาทำการทดลองใช่ไหมคะ คุณครูให้หนูเตรียมอะไรมาเอ่ย เอามาไหมคะ อยู่ไหนเอ่ย อยู่ไหนเอ่ย เอาขึ้นมาเร็ว เมื่อเด็กๆได้ใบงานแล้ว เราจะมาดูจุดประสงค์ของกิจกรรมในวันนี้ เด็กๆ คะ วันนี้เราจะทำการทดลองเรื่องเมฆหมอก เด็กๆ บอกคุณครูได้ไหมว่าจุดประสงค์ของกิจกรรมในวันนี้คืออะไร
กิจกรรมนี้เพื่อ ทำลายการเกิดเมฆหมอกน้ำค้างและน้ำค้างแสง
ก่อน อ่ะโอเค ใครได้แล้วกลับไปสังเกตที่โต๊ะตัวเองนะคะ เด็กๆ สังเกตเห็นอะไรเกิดขึ้นกับขวดที่เราทำการทดลองบ้างคะ
มีไอน้ำเกาะอยู่ในขวดด้านใน
ไอน้ำเกาะอยู่ในขวดด้านใน สิ่งที่เด็กๆสังเกตเห็นเกิดอะไรขึ้นภายในขวดคะ ไอน้ำอยู่ตรงไหนคะลูก อยู่ค่ะ เกาะอยู่ด้านในของขวดเด็กๆบันทึกผลการทดลองลงไป น้ำแข็งวางด้านบนเลยค่ะ หนูใส่น้ำร้อนแล้วใช่ไหม กลับไปสังเกตสิ่งที่เกิดขึ้นที่โต๊ะของกลุ่มตัวเองนะคะ เด็กๆสังเกตเห็นอะไรบ้างคะ
เห็นหมอก
เห็นหมอกเหรอตรงเนี้ยใช่ไหม มันเพิ่มขึ้นใช่ไหม
ใช่ค่ะ
จากตอนแรกเราใส่ควันไปแค่นิดเดียวพอหลังจากเรามาวางไว้แล้วมันเป็นยังไง มันเหมือนมันเพิ่มขึ้นมันเยอะขึ้นใช่ไหมเดี๋ยวเราลองเปิดดูซิลองเปิดน้ำแข็งออกดูซิมันจะเป็นยังไง
โอ้มีควันออกด้วย
แล้วควันพวกนี้มันมาจากไหน วางด้านบน เด็กๆสังเกตเห็นอะไรที่เปลี่ยนแปลงในขวดบ้างคะ มีลักษณะเป็นคล้ายๆกับหมอกคล้ายๆกับเมฆเกิดขึ้นเป็นควันๆเป็นไอๆขึ้นมาใช่ไหม เด็กๆบันทึ ทึกผลลงไป จากกิจกรรมนี้เราค้นพบอะไรคะ การเกิดเมฆและหมอก ทวนให้คุณครูฟังอีกครั้งหนึ่ง เมฆและหมอกเกิดขึ้นได้อย่างไร โอเค เพราะฉะนั้นการเกิดเมฆและหมอกก็เกิดจากน้ำที่อยู่ในโลกของเราเมื่อได้รับความร้อนก็จะระเหยขึ้นไปในชั้นบรรยากาศ หลังจากนั้นเขาก็จะไปเกาะตัวกันกับฝุ่นละอองหรือแก๊สต่างๆที่อยู่ในชั้นบรรยากาศ ก็จะรวมตัวกันกลายเป็นเมฆ หลังจากที่เป็นเมฆแล้วไอน้ำแต่ละหยดแต่ละหยดมารวมกันก็จะกลายเป็นของเหลวทำให้เมฆของเรามีลักษณะเป็นเมฆสีดำๆดำมากขึ้นมากขึ้นมากขึ้น น้ำหนักก็มากขึ้นทำให้ตกลงมากลายเป็นอะไรคะ ฝนเก่งมากจะตกลงมากลายเป็นฝน หลังจากนั้นฝนก็จะมารวมตัวกันอยู่ที่พื้นโลกของเรา เป็นน้ำบนพื้นโลกอีกครั้งหนึ่ง เราเรียกสิ่งที่เกิดขึ้นนี้ว่า โอเค เก่งมากเลย